2 1 1 2 3 1 2 3
สวัสดีครับ ฮัลโหลสองสาม ฮัลโหลสองสาม ทำไมผมพูดแล้วดัง
โลโลโล พี่ประยุนบอกว่า ทำไมพูดแล้วดังผมพูดแล้วดัง
ดังเบา ดังเบานี่จะดังต่อเนื่อง
โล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  สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมดร.ภูมิพัฒน์เบอร์ 27 นะครับ ผู้สมัครผู้ว่ากทมนะครับ ในส่วนของผมเนี่ยแรงจูงใจนะครับที่ทำให้ผมสมัครผู้ว่ากทมก็คือ เดิมผมเคยสมัคร สมาชิกสภากรุงเทพมา2 สมัย แล้วก็สอบตก แล้วก็ได้ทำงานร่วมกับผู้ว่าถึง2 คนคือคุณอภิรักษ์โกษะโยธินและก็หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์นะครับ ในระหว่างที่ทำงานเนี่ยผมได้พบเห็นปัญหามาเยอะแยะเลยนะครับ เวลาไปร่วมประชุมกับสำนักงานเขต สิ่งที่เป็นปัญหาที่สุดก็คือว่า ปัญหาต่างๆเนี่ยมัน แก้ไขแทบจะไม่ได้เลย เหตุผลเพราะว่า บทบาทและอำนาจของผู้ว่ากทมเนี่ยไม่พอ จะทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยนะครับก็จะต้องประสานกับหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ ยกตัวอย่างเช่นว่าวันนี้เนี่ยนโยบายการคืนทางเท้าของประชาชนเนี่ยนะครับ ถามว่าเวลา ถ้าท่านเดินไปบนทางเท้าทุกวันนี้เนี่ยท่านจะเห็นอะไรอยู่บนทางเท้าบ้าง ตู้ไปรษณีย์ ตู้โทรศัพท์ ตู้ TOT แถมยังมีไอ้ป้ายเข้าหมู่บ้าน ป้ายคนข้ามถนนป้ายข้างความเร็วต่างๆเนี่ยเกะกะถนนไม่หมด วันนี้เนี่ยคุณลงเป็นผู้ว่าแล้วคุณไปลื้อสิ ติดคุกนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจะคืนทางเท้าให้กับประชาชนเนี่ย คุณต้องมีอำนาจผมถึงบอกว่า อำนาจของผู้ว่าไม่พอ วันนี้เนี่ยในนโยบายผมเนี่ย มาเพื่อเพิ่มอำนาจผู้ว่ากทมโดยเฉพาะ คุณไปดูเลยนะครับวันนี้เนี่ย นะครับผู้สมัครไม่ว่าตัวเต็งหรือตัวไหนก็แล้วแต่นะฮะเวลาเสนอนโยบายเนี่ย จะมีอันนึงที่แกจะพูดเสมอบอกว่าด้วยอำนาจของผู้ว่าขณะนี้เราทำได้แค่นี้ เห็นไหมครับ ผมเลยคิดว่าปัญหาของกทมทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ปัญหาจาก สวัสดิการของรัฐหรือนโยบายของผู้ว่าหรอกมันเกิดจากวิธีคิดและ mindset ของคนที่สมัครผู้ว่า วันนี้เนี่ยถ้าคนที่สมัครผู้ว่าบอกไอ้นู่นทำไม่ได้ไอ้นี่ทำไม่ได้ติดนู่นติดนี่อย่าไปเลือก ไปเลือกไอ้คนที่มันบอกว่าผมจะเพิ่มอำนาจผู้ว่าและเพิ่ม การแก้ปัญหาให้กรุงเทพต้องเลือกคนแบบนี้ วันนี้รู้ไหมครับว่าผมมา ปราศัยที่วงเวียน22เพราะอะไร
วงเวียนใหญ่
ความเหลื่อมล้ำครับ สิทธิมนุษยชนคือให้ทุกคนเนี่ยสามารถแสดงออกโดยไม่ผิดกฎหมายแต่การแสดงออกเนี่ยมันมีข้อจำกัดเนื่องจากเราไม่มีทุนแบบเขาณวันนี้เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่า ไม่ว่าเวทีดีเบตที่ไหนก็แล้วแต่ของที่เขาจัดกันเนี่ยนะครับก็จะมี 5-6 ตัวเต็งล่าสุดเดี๋ยววันอาทิตย์ก็จัด6ตัวเต็งไม่ได้พวกเราไม่ได้เชิญ เราก็เลยจะต้องมาหาแบบพื้นที่แบบ ชนบทหรืออย่างเงี้ยครับมานั่งปราศัยอย่างเงี้ยครับคนฟังมั่งไม่ฟังมั่งแล้วรู้หรือเปล่าครับณวันนี้เนี่ยสื่อต่างๆเนี่ยล้วนชี้นำการเลือกตั้งทั้งสิ้น คุณรู้หรือเปล่าว่าวันนี้เนี่ย สื่อที่เสนอเนี่ยข่าว6ตัวเต็งเนี่ยดีเบตไปดีเบตมานี่มันการชี้นำหรือเปล่าและอีก24คนเนี่ย ไปไหน เวลาสมัครเนี่ยเขากำหนดคุณสมบัติมาว่าผู้สมัครต้องจบขั้นต่ำปริญญาตรี แล้วก็มีเสียภาษีนู่นนี่นั่นแล้วก็ค่าสมัคร 50,000 บาททุกคนเสียเหมือนกันหมด 50,000 บาทแต่พื้นที่การแสดงออกเนี่ยจำกัดมากวันที่ผมได้เบอร์ครั้งแรกปุ๊บเนี่ยแต่ละสื่อเนี่ยส่งเข้ามาในไลน์ผมแล้วก็บอกว่า ค่าออกสื่อค่าดีเบตเนี่ยแต่ละสถานีเนี่ย 300,000 400,000 300,000 400,000 ทั้งหมดเลย ผมเลยไม่เอาผมบอกว่ามันไม่ใช่ละ วันนี้เนี่ยนโยบายเนี่ยหรือประชาชนอยากได้คนดีคนเก่งมานะครับแต่คนดีคนเก่งเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้มีทุนสูงขนาดนั้นนะครับที่จะไปจ้างส่งจ้างสื่อและปรากฏว่ายังไงตั้งแต่เป็นผู้ว่ากทมมาเราได้นายทุนมาทั้งหมดเลยและเป็นไงกทมปัญหาได้แก้ไหม ไม่แก้ไม่ได้แก้นะครับนี่นะครับคือความเหลื่อมล้ำและวันนี้เนี่ยก็ยังเหลื่อมล้ำไม่ว่าการออกรายการการดีเบตต่างๆเหลื่อมล้ำไม่หมดแล้วในวงการของผู้สมัครผู้ว่าวงการสื่อยังเหลื่อมล้ำและจะไปช่วยประชาชนอะไรได้ นะครับวันนี้เนี่ยที่มันมีผมมายืนอยู่ตรงเนี้ยคือไม่ได้คาดหวังว่า จะมีผลต่อการเลือกตั้งมาพูดแล้วเนี่ยผมจะได้คะแนนเยอะไม่ได้ครับผมต้องการมา จุดประเด็นความคิดว่าณวันนี้เนี่ยมันถึงเวลาแล้วที่สื่อเนี่ยจะต้องช่วยกันทำไมอ่ะคุณจะต้องเอาระบบทุนนิยมเอาระบบตรงนี้เข้ามาเนี่ยเพื่อเป็นผู้บริหารกทมคุณไม่เห็น คนอย่างพวกเราเหรอมีความรู้ความคิดแต่ว่ามันไม่มีพื้นที่แสดงออกลองพรุ่งนี้เป็นต้นไปเด็ก สื่อทุกแขนงเนี่ย ถ่ายผมอยู่คนเดียวดีเบตอยู่คนเดียวกับตัวประกอบอีกสักคนหนึ่งเนี่ยผมได้ไหมได้นี่คือการชี้นำไงครับวันนี้ผมมาตรงนี้ก็เพื่อที่จะมาบอกประชาชนว่าโอเคถึงแม้เนี่ยจะมีรถคันเล็กๆอยู่คันหนึ่งเนี่ยไม่มีสื่อขนาดใหญ่มาเนี่ยเราก็เต็มที่อยู่แล้วครับเพราะว่าเราตั้งใจที่จะมาแก้ปัญหาให้คนกทมนะครับทีนี้ย้อนกลับมาผมถึงบอกว่า ผมไม่ฟังหรอกนโยบายของใครอ่ะนะครับตัวผมอ่ะเขา สื่อถามว่านโยบายผมหลักๆคืออะไรผมก็บอกว่า นโยบายหลักผมก็คือนโยบายของผู้สมัครทุกคน28คนที่เหลือนั่นแหละเพราะว่าอะไรหลังจากเป็นผู้ว่าก็เอานโยบาย28คนเนี่ยมาคะรวมกันแล้วแบ่งเป็น section ว่านโยบายไหนเนี่ยอาจารย์คนนี้มีแนวคิดอะไรก็มารวมกันแล้วเราก็แก้ไขไปตรงนั้นแต่ผมถามคำหนึ่งอ่ะ มีอำนาจหรือเปล่า นโยบายดีมีอำนาจหรือเปล่าไม่ว่าใครก็บอกเนี่ยจะคืนทางเท้าจะเอาสายไฟลงดินสายไฟของใครอ่ะ วันนี้ไปเกี่ยวลงดินได้ไหม วันนี้บอกให้เห็นเลยว่าบนเสาไฟเนี่ยมีทั้งสายเคเบิลต่างๆแล้ววันนี้เนี่ยเราใช้ระบบอินเทอร์เน็ตไร้สายยังมีสายเคเบิลอยู่อีกผมถามว่าพรุ่งนี้จะย้ายสายเคเบิลมุดใต้ดินได้ไหมไม่ได้นะครับต้องไปขอเขานะครับให้ลงและสุดท้ายเนี่ยคุณบอกคุณจะมาแก้ปัญหาตรงนี้เห็นไหมครับ วันนี้เนี่ย คุณไปดูเลยบอกเพิ่มพื้นที่สีเขียว พื้นที่สีเขียวดูโดยมีต้นไม้บนเกาะกลาง โดยปลูกต้นไม้บนเกาะกลางพี่ๆที่ทำฝ่ายรักษาอยู่ก็รู้นะครับเนี่ยที่นั่งเขียน Facebook อยู่เนี่ยครับก็รู้อยู่แล้วว่า เพิ่มพื้นที่สีเขียวบนเกาะกลางเนี่ย บนเกาะกลางเนี่ย ท่านเพิ่มได้กี่เปอร์เซ็นต์ผมลองเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะครับ ถ้าสมมุติว่า ผม ยกเลิกเกาะกลางเนี่ยดีไหม ถ้าผมยกเลิกเกาะกลางให้หมดเนี่ยผมจะได้ถนนเพิ่มขึ้นอีก2เลนจริงไหม เมื่อได้ถนนเพิ่มอีก2เลนเนี่ยผมตั้ง barrier ที่เป็นปูนได้ไหมณวันนี้นี่มันมีเครื่องจักรจากต่างประเทศนะครับที่มันเรียง barrier ได้ ในช่วงเร่งด่วนเนี่ยตอนเย็นเนี่ย เขาจะขยายทางออกให้กว้างขึ้นทางเข้าให้เล็กลงเราก็เอาเครื่อง barrier เนี่ยไปเรียงเลยไปเรียงเสร็จให้ทางออกนอกเมืองเนี่ยกว้างขึ้น พอกว้าง ฮัลโหล พอทางออกกว้างขึ้นรถก็โฟลว์ได้ดีนะครับทีนี้พอเอา barrier มาตั้ง พอเอา barrier มาตั้งนะครับ จะได้ประโยชน์อะไรบ้างหนึ่งฝ่ายรักษาเนี่ยไม่ต้องไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายปลูกต้นไม้ย้ายต้นไม้เนี่ยบนเกาะกลางเห็นไหมครับณวันนี้เนี่ยฝ่ายรักษาที่อยู่เกาะกลางบางทีโดนรถชนตายเยอะแยะเลยนะแล้วครอบครัวเขาจะเป็นยังไง ไม่ต้องไปปลูกแล้วต้นไม้บนเกาะกลางเนี่ยไม่ต้องไปแล้วครับแล้วยังไงเมื่อไม่มีเกาะกลางหมาจะข้ามไปขี้ไปเยี่ยวก็ไม่ได้ เวลาหมาข้ามไปขี้ไปเยี่ยวแล้วเกิดอะไรขึ้น รถมอเตอร์ไซค์มาก็ชนรถยนต์ก็ชนเห็นไหมมันมีปัญหาอีก แล้วเวลาปลูกต้นไม้บนเกาะกลางเกิดอะไรเกิดวัสดุทิ้งเช่นใบไม้ใบหญ้าต้นไม้ใบหญ้าที่มันจะต้องปลิวลงมาขวางอุดท่อระบายน้ำอีก เห็นไหมครับแล้วยังไงอีกคนข้ามถนนซีซัวเพราะว่ามันข้ามง่ายแต่มีเกาะกลางไปปุ๊บเนี่ยคนข้ามถนนไม่ได้เราไปเพิ่มสะพานลอย ไปเพิ่มสะพานลอยเสร็จปุ๊บเราไปเพิ่มกระเช้าหรือลิฟต์สำหรับ คนชราแล้วก็ผู้สูงอายุแล้วก็พวกผู้พิการพวกวีลแชร์เนี่ยเราแก้ปัญหาได้แต่ถามนิดนึงว่า ผมเนี่ย วันพรุ่งนี้ผมไปสั่งรื้อเกาะกลางได้ไหม ไม่ได้ เห็นไหมเพราะอะไรเป็นของกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทแก้ไม่ได้ แล้วทำไง อีก4 ปีก็เลือกใหม่แก้จราจรอีก4 ปีแก้ใหม่แล้วเลือกจราจร ก็แก้เรื่องจราจรเห็นไหมมันแก้ไม่ได้แล้วเรายังพร่ำอยู่นั่นน่ะจะมาแก้ปัญหากทมในเรื่องเก่าๆเพราะว่าอำนาจคุณไม่ได้ ผมบอกแล้วผมมาครั้งนี้ไม่ได้มาเพื่อชนะผมมาสร้างตำนาน ผมจะมาเพิ่มอำนาจผู้ว่า ถ้าครั้งนี้เนี่ย ผมไม่ได้เป็นผู้ว่าผมจะ ตั้ง พรรคการเมืองและผมจะผลักดันกระทรวงมหานคร ขึ้นมาอีกหนึ่งกระทรวงและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหานครแล้วจะยึดสาธารณูปโภคสาธารณูปการทั้งหมด ให้เป็นของกรุงเทพให้หมดเพื่อจะแก้ปัญหากรุงเทพอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ยกตัวอย่างเช่นว่าจะแก้ปัญหาจราจรได้ไงวันนี้เนี่ย ผมอยากยกเลิกป้ายรถเมล์เลยได้ไหม ยกเลิกป้ายรถเมล์แล้วมันดียังไงมันดีเพราะว่า เวลารถเมล์มาถึงปุ๊บเนี่ยมาจอดเนี่ยมันก็จะไม่ เวลาเนี่ยรถเมล์เมื่อยกเลิกป้ายรถเมล์ปุ๊บเนี่ยเราทำป้ายรถเมล์แบบใหม่ เคยเห็นไหมครับไอ้ปั๊มปตทเนี่ยที่มันมีเข้าไปจอดรถอะไรจอดลาได้เนี่ยเราทำป้ายรถเมล์แบบเป็นสถานีพวกนี้เลย ทำเป็นช่องช่องนี้รถเมล์จอดช่องนี้แท็กซี่ช่องนี้มินิบัสช่องนี้รถตู้ต่อไปนี้เนี่ยในไอ้ถนนต่างๆเนี่ยจะไม่มีป้ายรถเมล์วิ่งเข้ามาเข้าสถานีไปเลยและในสถานีนี้มีอะไรมีศาลาผู้โดยสารมีร้านค้าร้านอาหารมีธนาคารทั้งหมดแล้วเราขยายแต่ละสถานีให้มันกว้างขึ้นเรื่อยๆให้ระยะห่างมันมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อไม่มีรถเมล์รถสาธารณะเนี่ยอยู่บนถนนถนนก็จะมีรถลดลงและก็ทำให้มันโฟลว์ไปได้นี่ครับ ถามว่าเอาแล้วผู้ว่ากทมจะเอางบมาจากไหนทำได้อยู่2อย่างหนึ่ง คือกทมซื้อที่เลยสองทำ MOU กับเจ้าของที่ดินว่าโอเคจะทำ MOU กันไหม นะครับ เห็นไหมครับนี่คือปัญหาของกทม มันมีปัญหาหลากหลายแต่ว่า อำนาจของผู้ว่านี่พอหรือเปล่านะครับแต่ถ้าอำนาจผู้ว่ามีมากก็ทำได้ทุกอย่างเนี่ยปัญหาจราจรก็จะหมดไปอย่าลืมนะครับว่านโยบายหนึ่งจะกระทบกับนโยบายหนึ่งนะครับที่จริงเนี่ยปัญหากทมไม่ใช่ว่าเปลี่ยนป้ายรถเมล์ปุ๊บเนี่ยยกเลิกป้ายรถเมล์ยกเลิกเกาะกลางแล้วเนี่ยมันจะแก้ได้หมด อย่าลืมว่าอีกอันที่ลืมไม่ได้เลยก็คือการกระจายความเจริญออกสู่ภูมิภาควันนี้เห็นไหมว่า ผู้ว่าอยากจะแก้ปัญหารถติดแต่รัฐบาลทำยังไง สร้างกระทรวงทบวงกรมรัฐสภาในกรุงเทพทั้งหมด เห็นไหมมันแก้ได้เหรอไปดูสิศูนย์ราชการที่แจ้งวัฒนะรถติดแล้วติดอีกมันแก้ได้เหรอทำไมเราไม่ย้ายพวกศูนย์ราชการเนี่ยมหาวิทยาลัยออกนอกกรุงเทพหมด พอออกหมดไปปุ๊บเนี่ยธุรกรรมต่างๆก็จะออกต่างจังหวัดหมดเห็นไหมครับเนี่ยมันแก้ได้แต่ สุดท้ายจบที่อำนาจไม่พอพออำนาจไม่พอก็เป็นยังไง4 ปีก็เลือกตั้งกันใหม่นะครับผมก็ขอฝากชาวกทมไว้แค่นี้ด้วยนะครับครับขอบคุณครับ
ครับท่าน